มานครพนมก็พลาดไม่ได้ครับร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำที่
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก่อน
ที่ลาน
ลานคูน
อ่าลานคูนครับผม ริมโขงดูบรรยากาศริมโขงครับ เราจะไปกิน
กินอะไร
ก๋วยเตี๋ยวในตำนานสมัยเรียนครับอยู่ในเมืองครับอยู่เรียนเทคนิค ไปเรียนช่างโยธาเทคนิคจะไม่พลาดเลยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะพา
จะไปย้อนอดีต
จะพาท่านผู้ชมไปชมกันครับไปกินเนาะ
มากินสิ
พูดแล้วก็น้ำลายไหลครับ
แล้วคือมาแบบนี้คือมาเดินอย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วฝนก็ตก
<laughs>
บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
ดูครับบรรยากาศ
มีเรือให้ขึ้นด้วย
นี่เรือสำราญครับนี่นครพนมจะมีเรือสำราญ
ร้านไหนอ่ะ
เราเดินเข้าไปในตลาดเลยครับ
ป่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดิน
โอเค
เราข้ามฝั่งก่อน
ครับ
เนี่ยสายนี้เป็นถนนใหม่ เอาแล้วเจ้าถิ่น ตะกี้เกิดอะไรขึ้น
หลงหลงไม่ได้มานาน
เอา
ข้างวัดนี่
แล้วเนี่ย อ่ะเอาแน่ๆนะ
นี่
แล้วก็บอกว่าคือเจ้าถิ่นนะ
รถมายังไงนั่งรถมาหรือเปล่า
ป่ะเดี๋ยวเราว้าไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกันตะกี้นี่
ไม่ได้มานานสิบกว่าปีแล้วครับ นี่ครับเจ้าทีเด็ดเลยนครพนมต้องเจ้านี่ครับทีเด็ดเลย เอาผมเอาไปครับเอาไปครับโอ้โห ก่อนเลย
สวัสดีค่ะ อุ้ย
ก่อนก่อนเลยไง
บ้าง
เดี๋ยวตายเลยครับสั่งเหมือนกัน
มีอะไรแนะนำบ้าง
เอาอะไร
มีอะไรแนะนำบ้าง
น้องน้องน้องปอยกินเนื้อไหมครับ
มีหมูไหม
นี่
เอาหมูก็ได้ค่ะ
เปรมกินเนื้อหรือหมูเนื้อเนื้อเนื้อแบบนี้เลย
เอาเป็นหมี่ขาว
คือขาวร้านนี้ครับแนะนำครับเนื้อเนื้อ เนื้อลายเนื้อลาย
ชอบจังเนื้อ
นี่น้องปอยมาดูใกล้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเร็วก๋วยเตี๋ยวเครื่องใน
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวป้าแต๋วนี่เนื้อ
มันยูทูบเบอร์
อันนี้เนื้ออ่ะเป็นเครื่องใน
นี่เลยเครื่องในครับเครื่องใน
อ่ะอันนี้เครื่องเคียง
นี่ชิมน้ำซุปก่อนนะครับ นี่เลย ร้านป้าแต๋วขาดไม่ได้คือ พริกจี่นี่แหละ ครับผมดูเป็นดูดูเสียจุ้ยครับมีอะไรครับอ๋อ
อ่าสวัสดีครับผม
เดูเสียจุ้ยครับนี่ในช่างในช่างในช่าง
อ่า สำหรับ ช่องเสี่ยเปรมครับ มีน้ำปลานะครับร้านนี้
ผมเลยครับผมครับไม่รอช้า ขาดไม่ได้ทีเด็ดก๋วยเตี๋ยวนครพนมส่วนมากจะมี ซอสพริก ไปเลย นี่ มันจะทำให้รสชาติกลมกล่อม
เส้นมันเละไปหน่อย
น้ำซุปใส่ชู
เส้นเละไปหน่อย
ไม่อย่าใส่เยอะ
เออเละร้านมันร้อน
ลงไป โอ้กะปิเนาะ
กะปิกะปินั่นแหละ
เลย
ใส่เลย
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้กะปิ
คุยคุยกับพี่เขาอ่ะ
ใส่นี่
อันนี้อันนี้เรียกพริกอะไรนะ พริกอะไรนะ
ใส่นี่
พริกหวาน
เออมันมันมันเออมันมันจะไม่เผ็ดมากอ่ะพริกหวานเออพริกหวานนะ
อ่ามันไม่เผ็ด
พริกหนุ่ม
พริก
มันเหมือนพริกขี้หนูปะ
ไม่ยังไม่แก่ เออแต่มันหวานไงหวานมันแต่มันไม่เผ็ด
ที่บ้านมีนะแต่เป็นเป็นเม็ดเล็กกว่านี้
อืม
อืม
นี่เลย
แต่มันได้ความหอมความไหม้เนาะ
อืม
ความไหม้ความย่างของมัน
เวลา มันได้กลิ่นใช่ไหมเวลาเคี้ยวเข้าไปมันจะ
อืมใช่ใช่
ชิม
ขึ้น
นะ
ต้องอย่างเงี้ยมา
จีต้องกับกะปิมันจะเข้ากันดี เลยราดไปเลย นี่ทีเด็ดของผม ผสมกะปิกับนี่เลยพริกเลย อันนี้
เนี่ย
ผมก็ไม่ยอม
ไม่แดง
มาในเมืองถ้าไม่ได้มาที่นี่ก็คือเหมือนมาไม่ถึงใช่ปะ
นี่ มาไม่ถึงร้านป้าแต๋วใส่พริกลูกโดดก่อน
จัดไป
อืมอืมมา ดูสีสัน พริกพริกแห้งพริกแห้ง
นี่ไง
พริกป่น
โอ้พริกป่น นี่เลย
ไอ้พี่แกผมก็พี่ก็เข้าใจว่าเป็นนี่นะ
เออเรื่องที่เขา
เลยเช้าๆกินสดชื่นไปเลยไม่
ขาดใช่ไหมขาดอะไร
ย้อนบรรยากาศครับย้อนบรรยากาศ กี่ปีแล้วเสียจุ้ย
อืม
ในช่างในช่างกี่ปีแล้ว พี่อ้วนมาบ่อยเนาะ
ไม่ได้มานครพนม
พี่อ้วนมานานล่าสุดมาไหนครับ
ห้าปีหกปี
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
โอ้พี่อ้วนมากินบ่อยร้านนี้ พี่อ้วนเป็นคนที่ไหนนะ
พี่โอนเหรอเป็นจังหวัดเหรอ
เออ เออ
พี่โอน
สุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์แต่รู้จักร้านนี้มากกว่าเราอีก
นี่พี่พี่เขามาเปิดธุรกิจ
อันนี้คือคนแนะนำ
ก็ธุรกิจอะไร
ธุรกิจอยู่ตรงนี้เอง
อือหือ
พี่เขามีหุ้นส่วนนะทุกทุกอย่างเลยแถวนี้
<laughs>
รู้จักกันทุกร้านอะไรนะไปรู้จักหมดเลยอะไร
รู้จักทุกที่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เอาเลยเนื้อขาลายมากคุณตุ้ย
มาเนื้อขาลาย
หมดแล้ว
อืมเป็นไง
นี่เนื้อขาลายครับผม ให้เสียเปรมรีวิวนะฮะ
อธิบายขาลายเป็นไง
คือยังไง
นายช่าง
ขาลายคือมันก็เป็นเนื้อที่มีชิ้นชิ้นความมันตรงนี้นะครับผม
อืม อ่า
มันจะแทรกอยู่ตรงตามชิ้นเนื้อนะฮะ
มันละ
มันจะกึดกัดกึดกัดเวลาที่กินลง
มันกึดกัดมันจะ
มันคืออะไร
ไปนะครับผม
กึดกัดเอาเราดูชิมดูนะครับนะมันจะกึดกัดไหม
มันคือ texture texture เวลากัดนะฮะ นี่ เป็นไงครับกึบกับไหมครับ
อือหือมันนุ่ม
มันจะ อ่ามันจะกับกับเอ็นเนื้อกับเอ็น
ๆลิ้นเราจะพิสูจน์กับไขมันเล็กน้อยอือหือ
อ่า ครับผมสุดยอดสุดยอด
ในช่างวุฒิจัดไปสองถ้วยครับโอ้โหถ้วยแรกหมดแล้ว
สองนะครับเนี่ยแต่ไม่หมด
เดี๋ยวดูดูคำใหญ่ครับ คำใหญ่นะ ร้านนี้ป้าแต๋วชวนชิม
สองร้อยใช่ไหมรวมอยู่กัน
อือหือน้องปอยหิวยัง
อยู่แล้ว
คนถ่ายหิวแล้ว ก็หมดไปที่แล้วครับร้าน
เอาน้องก็ไอ้ไอ้ไอ้นี่
ก๋วยเตี๋ยวป้าแต๋วก็จะไป
โอวัลติน
ใช่ป่ะ
กินก๋วยจั๊บยวนต่อครับ
อ่ะดูความวุ่นวายดูกินกัน
ดูของดูของดูของคิดตังค์ครับหมดนี้เท่าไหร่ สองสอง ครับโอ้โหครับในช่างวุฒิในช่างวุฒิจ่ายแบงค์พันไปเลยสบายกินฟรีครับ <laughs> เดี๋ยวไปก๋วยจั๊บต่อ
นี่คือกระดูกอ่อน อันนี้คือ กระดูกอ่อนเหมือนกันใช่ไหม อันนี้คือ หมูแยกไม่ออก
ครับผมเช้านี้ เรามากินมานครพนมก็อย่าลืมนะครับ ร้านเรือรับรอง นี่ครับข้าวเปียกเส้นก๋วยจั๊บยวน ขอแนะนำเมนูนี้นะครับถ้ามาจังหวัดนครพนม
อันนี้กินอันนี้กินเมนูไหน
เช้าคน อันนี้ข้าวเปียก
กระดูกอ่อนเหรอ
กระดูกอ่อน นี่พริกเข้าไปเลย
เบิ้ลสองเลยเหรอ
มันสองไปเลย ปรุงนิดเล็กน้อย
อ๋อ หมูด้วยแล้วก็กระดูกอ่อน
นี่เข้าไปน้องปลา แล้วก็น้ำส้ม ฟับ ไข่ฟับ มาเลยมาเลย เส้นลื่นๆนุ่มๆครับมาก อืม อ่ะซูมมา อืมลงคอ ดูหมูเปื่อยๆเลย
พี่คะโต๊ะหกโต๊ะเก้าเก็บตังค่ะ
อืม
เก็บเงินตอนนี้เลยจ้า
ดูร้านนี้ครับเดี๋ยวรับรองขอแนะนำครับ เปื่อยไม่เปื่อยครับยุ่ยๆนะเนี่ย เนี่ยยุ่ยครับ อืม อีกคำนึงครับอีกคำนึง ลงเลย ทอด อ้าวดูดูดู
นี่โหยหามานาน หมูยอนี่เป็นสูตรเด็ดปะ
เป็นไงบ้างอร่อยไหมนัวไหม
อืมอร่อย อร่อยมากเลย หมู ขอชิมเส้นก่อน
ลื่นลื่นนุ่มนุ่มเหนียวเหนียว
ไม่ไหว อืม
โอเคอร่อยเนาะ
อร่อย
โอเคไหม
โอเค